คือมีความหมายก็คือ ถือเป็น วันสำคัญวันหนึ่งเนาะ <laughs> พวกเรา ทั้งหลายก็ มีความยินดี ที่ได้ปกครองประเทศชาติบ้านเมืองมาแล้ว สืบๆเนื่องๆกันตลอด ตาม ตระกูล ยังโชคดีว่า ในบางเมืองไทยเราก็ได้ติดต่อกันมาเรื่อยๆไม่ขาด จากผู้ปกครองประเทศชาติบ้านเมือง อันนี้ก็ถือว่า จะพูดว่าสั้นๆที่ เราวันนี้ อันมาก็ ไม่รู้ยังไงบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมอะไรบ่ได้คุยอะไรมา <laughs> คุยแต่เขียนอันนี้ จะ ใช้ใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ก็เป็นคำสั้นๆ คงจะเข้าใจกัน คิด ว่า เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สั้นๆเนาะ นี้พวกเราเป็นพสกนิกรทั้งหลายใช่ไหม ก็มีความปลื้มปิติยินดี ที่ได้มี พระราชาสืบ สันติวงศ์ ตลอดมาในเมืองไทยของเรา วันนี้เราก็เป็นพสกนิกรทั้งหลายก็ มีความเต็มใจและชื่นใจ อยากขออำนวยพรให้พระองค์ ได้เป็น ร่มโพธิ์ร่มไทร ของพสกนิกรชาวไทย มีอายุยืนยืนนาน อยู่ชั่วกาล และสมัยที่ ตามปกติ พระองค์จะได้บริหารประเทศชาติบ้านเมือง ก็ขอให้พระองค์จงอยู่เกษมสำราญ ได้ ดูแลพสกนิกรทั้งหลายตามสันติวงศ์ที่ ได้สืบๆกันมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบัน พวกเรานั้นก็ เป็นพสกนิกร ที่จะขออนุโมทนา สาธุการใน อันที่มีบุญบารมี ที่ได้สร้างสมบูรณ์มา สืบ จากสันติวงศ์มา จนถึงปัจจุบันนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นพระสงฆ์นิกร ก็จะได้ประพฤติปฏิบัติ ด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริต ในการที่เรา ได้ ราชการใหม่ นี่ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ ทั้งพระสงฆ์นิกรทั้งหลายทั้งผู้ที่ได้เป็นใหม่ก็เลย พระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็ขอ ให้มีความชื่นใจและมีความสุขมีความสำราญ เหมือนกัน กับพระองค์ อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่ได้แผ่เมตตาให้ให้ท่าน เป็น บุญเป็นกุศลที่เราจะส่งความสุข ที่เรามีนี้ ให้พระองค์นั้นได้รับ พระสงฆ์นิกรเป็นผู้ที่มี คุณงามความดีที่จะส่งความสุข ที่ได้ทำบำเพ็ญมาทั้งหลาย ขอถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวาระที่สำคัญนี้ จงอยู่กับแสมสำราญยิ่งยืนนานตลอดไป แค่นี้มันจะพอดีกัน อืมยาว อืมแล้วมันพรรณนายาววัน ทุกคนก็จะเข้าใจเนาะสั้นๆเนาะ อืม วันนี้เวลามีโอกาส ที่จะได้พบกันเวลา ได้เป็น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ต่อไปข้างหน้า เป็นหน้าที่อาตมาจะคุยเองวันจะพูดเอง เพราะแต่ก่อนนี้ก็ พระองค์ก็เตรียมตัวหลายครั้งเหมือนกันที่จะมาสำนักนี้ แต่ยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ถึง นี่ เวลาเรายังมีอยู่ชีวิตอยู่ องค์พระองค์ได้เป็น ประมุขของประเทศชาติแล้ว อาจจะได้เจอกันสักวันนึง ได้พบกันได้คุยกันเรื่อง การบริหาร ตามหลักของ พระราชาเป็นประมุขของประเทศชาติชาติ อันนั้นเราได้ศึกษามาดีแล้ว ที่จะคุยกัน เพราะ ตั้งแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรามาก็ได้คุยกันมาแล้ว สนทนาต่างๆเรื่องธรรมะ คุยกันเรื่องธรรมะนะ ทางวังก็ เข้าไปฉันมาแล้ว วังไปข้างบนก็ทั้งบิณฑบาตทั้ง ไปฉันในวัง ได้คุยกัน ตัวต่อตัวเลย สมเด็จพระนางเจ้าก็เหมือนกัน แผ่เมตตาให้พระองค์อยู่ไม่เห็นออกโทรทัศน์เท่าไหร่ลูกศิษย์มาฟ้อง <laughs> ไม่รู้ว่าไม่สบายแค่ไหน นั่นมาไม่สบายแต่แผ่เมตตาให้สมเด็จเหมือน <laughs> ให้สมเด็จ ถ้าบางบางครั้งก็คิดว่าเอ๊ะ เวลาเป็นอาพาธอยากไปเยี่ยมมันนะ <laughs> ก็จะได้สนทนากันคุยกันดี ก็ คุยกัน มาตั้งแต่โน้นแต่ไป ศูนย์สามศูนย์สี่นั้น คุยกัน ได้อยู่หัวหินเกือบสองเดือน เกือบทุกวันเลย พระองค์สนใจเรื่องธรรมะ ถามเรื่องการปฏิบัติของอาตมามาอธิบายให้ฟัง อันนี้ผู้ที่มาถึงที่นี่กับเจ้าพระหญิงองค์เล็กมาแล้วมันสามเที่ยวแล้ว องค์สม แล้วก็ อย่างองค์พา ห่างกันนะ พระเทพยังไม่ได้มาพระเทพ กับเจ้า มาตรการใหม่ยังไม่ได้มา แล้วไม่เป็นไรไม่ได้บังคับ เพราะ เราเป็นวัดป่า ถ้ามาก็ต้อง จักแต่แต่ละวันเนาะ จักจะผูกโบจักจะพักธงชาติจักจะอะไรอะไร มันเป็นอุดมการณ์ว่าอาตมาปักแต่ทางเข้าวัดก็พอแล้ว ธงชาติอะไร มันมันเกิดของอาตมาเหมือนกันไม่เอาธงย้ายตามทาง ให้เก็บยากลำบาก มี เข้าประตูวัดแล้วก็พอแล้ววันนี้ อันนั้นแต่ละวัดเตรียมกัน ยักเก้าอี้ยักอะไรยักอะไรอะไร อันนี้จึงนี่นั่งไงเนี่ยแต่ก่อนมันมีอย่างนี้มันก็มีเนี่ยนั่ง ชาวบ้านหญิงเรียกมาก็นั่งพื้น มี มันมีเก้าอี้ องค์สมมา นั่งพื้นเลยนะอย่างอ้วน วัดป่าไว้ ถ้าพูดตามความจริงอันนี้คือเหมือนในวิหารเราเนี่ย อุดมการณ์ของอาตมาอาตมา คนที่จะซื้อเก้าอี้ที่เป็นเบาะเป็นเก้าอี้นุ่มๆมาตั้งเดียวนี่มีหลายชุดแล้วคนมาขอ แต่มาห้ามไม่ให้ซื้อมา อยากให้อยู่ตำรา อยากให้มัน เราจะทำความสะอาดยากเข้าใจป่ะ กับปูพรมอีกมันปูพรมเต็มนี่นะ มีคนมาเสนอหลายคน แต่ไม่ให้ไม่อนุญาต จะให้นั่งปักเคน รักษาความสะอาดสะดวก อืมแล้วก็นั่งสะดวก วันนี้ พระราพระรากรองคมนตรีพระรากรมาก็หมู่สี่สิบคนคนเนี่ยเอาเก้าอี้พลาสติกมานั่งโอ้ย ท่านอาจารย์คือยังต้อนรับดีแถว นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ทุกคนเลยเออเอามีคุบเดียวเนี่ยนั่งเก้าอี้มัน แล้วคุยคุยคุยกัน อันนั้นคุ้นกันได้อยู่นราธิวาสนะ คุยกันคุยกันเรื่องธรรมะอะไรต่างๆ อันนั้นพวกเราทั้งหลายอาตมาก็จะ ให้พรนะเสยันโตอวยพรให้ นักการใหม่ของพวกเรานี้ ได้รับจากเราเป็นพระสมนิกร มี คืออวยพรอะไรบ้าง ถ้าผู้ใด ไม่ต้องไม่ต้องหยาดน้ำอุทิศอะไรก็แล้วแต่ เรามุ่งว่าแผ่เมตตา คุณงามความดีที่เรามีอยู่ ที่จะถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยกันแต่เต็มใจทุกคน คิดว่าเป็นโชคดีของประเทศเราอยู่ ที่มีผู้ที่สืบสันติวงศ์ ที่ตามลำดับ ของวงสันติวงศ์เนาะ มีกษัตริย์แล้วก็มีราชบุตราราชบุตรี เป็นผู้ที่สืบสันติวงศ์ ก็หายากนะ ในบัดนี้เราเรามีแล้วก็สบายใจหน่อย ช่วยช่วยกัน เอาเอาเอาพรเนาะ เอาเอาพรเลยเนาะ ตั้งใจแผ่เมตตา